I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을 지켜 내 손을 놓지
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันวันนี้แก้วมาแต่งหน้านะคะ วันนี้คือเรามาในลุคของเมคอัพที่คลีนคลีนปังปังนะ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่าแบบได้ไหมอันนี้คือซูมให้ดู วันนี้คือลุคดูแบบดูเบานะ เน้นตาเน้นอายไลเนอร์อะไรแบบนี้นะคะ และเครื่องสำอางในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องสำอางหลักร้อยนะ แต่ละชิ้นก็คือไม่ได้เลือกแบบของแบบแพงๆมาเลยนะคะ จะอยู่ในหมวดแบบร้อยต้นๆร้อยกลางๆร้อยปลายๆอะไรประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ลุคที่เอาไปแต่งไม่ว่าจะแบบอาจจะแบบใครที่กักตัวอยู่ก็คือแต่งหน้าให้ดูแบบสดชื่นมีชีวิตชีวาหรือว่าใครที่ต้องแบบประชุมงานผ่านซูมผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแต่งลุคนี้ได้นะคะ หรือว่าใครที่ออกไปทำงานก็ได้เช่นกันไปดูกันเลยว่าใช้อะไรบ้างแต่งยังไงนะคะ ใช้เวลาไม่นานไปเลยค่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับลุควันนี้ที่เราจะทำให้ถึงนั่นก็คือนี่เลยนะคะ เป็นลุคของเจนนี่แบ็คพิง อายไลเนอร์ชัดนะคะ ขนตาฟูฟู สีอายแชโดว์ก็แบบเบาๆ แก้มก็เบา ปากก็เบานะคะ ข้อมูลของต่างๆนะคะ แก้วจะเขียนให้ตรง description box ด้านล่างอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ชัดแต่ในคลิปของเราก็เขียนเนาะก็แล้วแต่ทุกคนที่จะสะดวกดูเลย อันนี้ก็ขั้นตอนแรกจะลงเป็นกันแดดก่อนนะคะทาไปเลยนะคะ ลุคเบาๆ แต่ว่าหน้าเนี่ยต้องดูแบบ ใสไปเอาที่คาดผมมาเก็บผมกันหน่อยนะคะกันแดด Cute Press ตัวนี้ก็คือจะปรับสีให้ดูแบบเนี่ยเห็นปะอย่างในคลิปเลยก็ดู bright ขึ้นมา แล้วนะคะต่อมานะคะจะใช้เป็น base tint นะคะของ La glace เบาดีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้สีตัวกันแดดของเราก็คือจะสว่างเนาะไปให้พอดีกันนะคะ ก็จะเกลี่ยเนื้อตรงนี้ก่อน จะบอกว่าเมามอย วันนี้ดิฉันก็คือตื่นมาจะเอาแสงธรรมชาติ ตอนนี้คือเหมือนฝนจะตก แล้วก็ถ้าแสงมันแบบว่าวืดๆเข้มๆคมเข้มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะ แป้งจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ มาเขาเรียกว่า tap ใต้ตาไว้นะคะ สักพักหนึ่งแล้วค่อยเกลี่ยออกนะ นางจะตุกมากขึ้นงานผิวก็คือจะอยู่ยงคงกระพันมาถึงการซูมนะคะ ดวงตาก็ดิฉันก็คือซูมเข้ามาเองโดยอัตโนมัติก็มีให้เลือกด้วยนะ ตัวนี้ที่อยากใช้ก็เป็นของ Lilybyred นะคะ แต่ว่าราคาก็คือหลักร้อยก็จริง แต่คือร้อยปลายแล้ว แต่ถ้าใครที่ต้องการงบต่ำลงมาอีกก็คือตัวนี้เลยนะ เป็น 4u2 นะคะ Put me on your eye สีก็คือประมาณนี้นะ ที่จะใช้แก้ว่าแบบใช่เลยเท่ากับสีตา เดี๋ยวจะซูมให้ดูประมาณนี้ เบสปกติเลยนะคะ เข้มตรงนี้นิดนึงนะคะ มาต่อกันที่อายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้คือ Chaonang Long Lasting Waterproof Eyeliner นะคะ ก็คือลุควันนี้จะบอกว่าจะเขียนให้แบบเส้นดูคมดูชัด แต่ว่าไม่ใหญ่มาก จะเห็นเลยว่าเนี่ยหัวแปรงของเขาแบบเส้นเล็กมาก 0.5 มิลลิเมตรคือเล็กจริงๆอะเรียวเล็กเรียวแหลมแหลมเล็กแหลมเรียวมาก แล้วจะให้ดู นี่นะคะ เส้นแบบเขียนง่ายนะคะ แล้วก็ชัด จะเขียนเล็กเขียนใหญ่ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้น่าจะเคยเห็นแก้วใช้มาก่อนด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าในคลิปจะเห็นกันบ้างไหมก็คือตัวเนี้ยติดทนนะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อและที่สำคัญคือถ้าใครที่หนังตามันๆเนี่ยก็ยังเอาอยู่นะ ไม่แพนด้าอันเนี้ยก็คือโอเคมากๆ แล้วก็ขนาดแท่งของเขานะคะกำลังพอดีแล้วก็จับถนัดมือนะ เดี๋ยวเรามาเขียนกันเลย เดี๋ยวแก้วอะทำเผื่อไว้รองรับขนตาที่เราจะติดนะคะ ก็อายไลเนอร์ก็คือสวยมาก ราคาไม่แพงด้วยหลักร้อยนะ 199 บาทต่อแท่ง หาซื้อง่ายด้วยนะคะ คือหาซื้อได้ตาม Lotus Top นะคะ EVEANDBOY Beautrium หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ จุดนี้ในกล้องอาจจะไม่เห็นนี่จุดเล็กๆนะคะลุ้นมาก ลุ้นมากแม่ ลุ้นมาก ลุ้นมาก อายไลเนอร์ของเราเล็กมากนะ แต่ว่าบิวเพิ่มได้ เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันก่อนนะคะ แล้วก็ติดขนตาให้ดูฟุ้งๆ ตานะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองข้าง ติดเป็นช่อประมาณนี้นะคะสองช่ออันนี้ก็คือราคาแบบ 30 20 กว่าบาทอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะใส่ลิงก์ให้ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ของ Chaonang นะ อันนี้คือใช้หมดไปแล้วแท่งหนึ่ง อันนี้ก็คือแท่งใหม่มาเลย ใช้เดี๋ยวใช้มาสคาร่า จัดแต่งทรงคิ้วของแก้วนิดนึงคาร่าคิ้วนะคะ เป็นแบบใสของ Meilinda ดีตรงที่ไม่มีสีเราก็จะแบบไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ โอเคคิ้วได้ประมาณนี้นะคะ เป็นการเขียนคิ้วที่เบามากๆสำหรับแก้วเลย สีอ่อนๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ใช้เป็นของ Moonshot นะคะ เป็นเบอร์ 301 นะคะ ให้ทาแล้วดูแบบมีเลือดฝาดนิดนึง สีน่ารักนะ อันนี้ก็คือเป็นแบบชมพูแบบนูดๆชมพูนม สองแท่งด้วยกันนะคะ ก็คือสีของ Happy Sunday นะคะ เป็นเบอร์Pavo นะคะ แล้วก็ Andromeda ลุคนะ โดยรวมแกว่าโอเคแหละทุกคน ดูแบบดูคลีน ดู soft แต่ว่ายังดูปังอยู่อะแกว่าปังนะลุคนี้เอาไปแต่งกันได้เลยไปทำผมนะคะ ถือว่าเสร็จแล้วลุคนี้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าลุคนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าอยากให้แก้วทำคลิปอะไรเนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้แต่งหน้าลุคไหนหรือว่าทำคลิปอะไร บอกกันได้หรือว่าพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้แบบว่ามีแรงพลังในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย